ตืดตืดตืด อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆท่านผู้ชมทุกๆคนวันนี้เรากลับมาเข้าสู่รายการของ The Ton Hero Channel นะครับผม โอ้โห มาแบบสาย hardcore ตลอดเวลาเลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน เมื่อวานนะครับเราฟินไปกับการที่เรารีวิวตัว Stinger เรียบร้อยแล้วเนาะและที่สำคัญเลยพี่ต้นก็เองก็ไปดูบ้านมาแล้วนะครับ ประเด็นคือเราน่าจะได้จัดตู้ของเล่นแล้วเราน่าจะทำซีรีส์ของการทำตู้ของเล่นอย่างเงี้ยแบบถ่ายรีวิวไปเรื่อยๆเนาะใครสนใจอยากให้พี่ต้นถ่ายแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกได้ หรือใครอยากให้พี่ต้นถ่ายบ้านเก่านะก็บอกพี่ต้นได้เลยนะครับพี่ต้นจะลองหามุมถ่ายบ้านเก่าให้ดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยของเล่นเคยวางตรงไหนบ้างนะโอเค ประเด็นสำคัญวันนี้เรามาใจจดใจจ่อกันตรงนี้ก่อนนี่ วันนี้วันศุกร์เราไม่มีอวดของเดย์แน่นอน แต่เรามีตัวนี้มาให้น้องๆและท่านผู้ชมได้ฟินกันแน่นอนนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตัวนี้เราเป็น Battle Damage กับ Bumblebee Version Transformer ภาคที่ หนึ่ง ครับผม ใครจำ Toy Hunting ของพี่ต้นได้มั่ง พี่ต้นจะลองแชร์คลิป Toy Hunting ที่พี่ต้นไป Toy Hunting มาตอนสิ้นปีเนาะ จริงๆ ไม่ใช่ Toy Hunting ด้วยซ้ำเป็นออกกึ่งๆ Toy Tour ใครจำได้มั่งที่พี่ต้นไปได้มาแล้วมีเป็นของแถมตัวนี้นะครับผม ด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้เลยครับน้องๆ เป็น Studio Series Number One นะครับ เขียนว่า Bumblebee แล้วโลโก้ Autobots เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Hasbro แล้วก็จะบอกอายุนะครับผมน้องๆนะว่าเล่นได้เท่าไหร่ แล้วก็เขียนว่า Transformer นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก Polyethylene Triethylene จะเห็นเป็นหน้าต่างแบบนี้ เป็นการ collab หรือการ combine กันนะครับกับระหว่าง Hasbro and Takara Tomy นะครับ ด้านข้างเราจะเห็นเป็น Bumblebee แบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Bumblebee แบบนี้ พี่ต้นชอบสุดคือด้านหลัง เพราะว่าเป็น Camaro ใครจำได้มั่ง ภาคที่เราไปดู Harry Stanfield หรือภาคที่เป็นชารี Bumblebee ปี สองพันสิบแปด จะเป็นทรงนี้เนาะโฟกเต่าสวาเกนหลังจากนั้นที่มันแยกกันกับนางเอกที่ชื่อชาลีเนี่ย มันเปลี่ยนร่างกลายเป็น transform เป็นตัวนี้เลยเป็น Bumblebee เวอร์ชันโฟกไอเวอร์ชันเชฟโรเลตตัวเก่าเลยนะครับ และขับเคียงคู่กับ Optimus Prime นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้ได้มาฟรีนะครับ เห็นป่ะไม่มีราคานะนะครับตัว Damage เนี่ยจริงๆถามว่ามันหายากไหมจริงๆมันก็ไม่ได้หายากอะไรหรอกแต่พี่ต้นคิดว่ามันสวยสวยที่สุดในตัวธรรมดาแล้ว ตัวนี้เป็นชุด Deluxe Class นะครับ Deluxe Class คือแบบนี้ เย่มา เรามาลองแกะกันดีกว่าว่ามันจะฟินขนาดไหน ลองกรีดกันดีๆนะ การใช้คัตเตอร์ art knife เนี่ยค่อนข้างจะอันตราย เพราะฉะนั้นระวังนะพี่ต้นทำกระเด็นมาแล้วใครดูคลิปของพี่เต้นมาแล้วบ้างนะครับพี่ต้นนะไม่ใช่พี่เต้นนะ นี่เราเปิดกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นคอลเลคชันเก่ามาจะเหลืองๆหน่อยเห็นไหมครับน้องๆพลาสติกนะครับพอเปิดมาเสร็จปุ๊บสิ่งข้างในก็คือจะมีฉากให้เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้พลาสติกกับตัวนี้มันจะต่างกันกับพวกเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะลองบอกให้ดูนะครับเราเริ่มจากตัวฉากก่อนเลย ฉากที่เราเห็นเห็นไหมตรงนี้จะเป็น เป็นแบบกระดาษแค่หนึ่ง layer แบบบางมาก จะไม่เหมือนเวอร์ชันใหม่ๆ ตรงนี้จะเป็นลอนหนาๆ ถ้าเวอร์ชันใหม่ๆเนาะ ฉากที่เขาให้มา ใครจำได้มั่ง ใครเคยดู Bumblebee ในเวอร์ชันของ Transformer ภาคแรกได้มั่ง เป็นฉากที่ Shia LaBeouf นะครับ หรือแซมวิกวิกกี้เนี่ย ไปแปลงร่างตัวเนี้ยกับ Bumblebee ที่ตัวที่เป็นเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นลานก่อสร้างร้างๆ แล้วมี Optimus Prime มาด้วย แล้ว Shia LaBeouf เนี่ย หรือว่าตัวที่เป็นแซมวิกวิกกี้ก็ตกใจมากนะครับผม แล้วตัวนี้เขาก็จะให้ตัวนี้มาครับ เป็น manual guide นะครับน้องๆเนี่ย manual guide แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ทั้งหมดกี่ step เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้พี่ต้นก็ลืมดูกล่องข้างหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าเป็นกี่ step นะ ตรงนี้ทั้งหมดกี่ step ยี่สิบสอง step เห็นไหมนะครับยี่สิบสอง step นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาแปลงร่างกันเนาะ แล้วก็ตัวของเล่นเขาให้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น Battle Damage เห็นไหมมันจะเป็นสีออกสนิมนิดๆเนาะ มันเหมือนกับผ่านการสู้รบมานาน แล้วก็ผ่านการจอดมานานนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับน้องๆ มา เย้ เดี๋ยวเราแกะดีๆเนาะอย่างนี้นี่ วู้ฮู้ฟินไปเลย เฮ้ยแต่ตัวนี้สวยกว่าปกติ พี่ต้นว่าสวยกว่าตัวที่เป็น Bumblebee ที่เป็นภาคล่าสุดอีกนะ เพราะว่ามันด้วยความเป็น Battle Damage เนาะ แล้วก็ตัวขายืนก็ดูสง่ากว่า แต่ Bumblebee ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่าเวลายืนมันจะงองแงงนิดนึง แต่ตัวนี้มันขยับได้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นขอขยับก่อนแล้วกันเนาะให้มันยืนแบบสวยๆนะครับ แต่ประเด็นคือเดี๋ยวพี่ต้นโชว์นี้ก่อน พี่ต้นขอดูนิดนึงว่าตัวหลังกล่องเนี่ยปีกมันเก็บยังไงนะครับ อ๋อปีกมันห้อยลงมาอย่างนี้เลยเหรอ โหจริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้นลองเก็บนี้ซิมันได้ไหม นี่ นี่อย่างนี้ครับน้องๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยคาเมโร่เก็บไปอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็ต้องค่อยๆขยับตัวนี้นะครับ ให้มันยืนให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะยืนไม่ได้ เพราะว่าตัวขามันชนล้อเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันมีล้อ เห็นไหมล้อมันลงไปลึกกว่าน้องๆ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเอาตรงนี้ให้มันแบบต่ำกว่าหน่อยนึงนะครับ ให้ล้อมันอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องดัดขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นขอดัดนิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าจะยืนได้อยู่เปล่านะ โอ้ยืนไม่ได้เลยน้องๆ ยืนยากมากนะครับ โอ้ my god นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองดูก่อนนะครับน้องๆ ว่ามันจะยืนได้ไงบ้าง งอกว่าจะให้มันยืนได้ครับน้องๆ ถ้ายืนคือต้องกางขาห่างหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามกดให้มันได้ทรงนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยล้อมันจะใหญ่กว่าเนาะ จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้นขอยกนี้ขึ้นก่อน นี่ปีกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมายืนในฉากตอนที่แปลงร่างให้แซมวิกวิกกี้ดูกันดีกว่านะครับ ปัจจุบันเนี้ยตัวแซมต้องบอกตรงนะครับ ว่าหาโคตรยากมากเลยน้องๆนะครับ ใครที่มีตัวแซมวิกวิกกี้ที่ซื้อเป็นคอลเลกชันที่เป็น Legendary Toy นะ พี่ต้นว่าคนนั้นจะต้องแบบเก็บของ rare มากๆ ซึ่งหายากพอสมควรเลย แซมปัจจุบันตัวละ แปดร้อย นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องๆ นี่ นะครับงอถามว่าทำไมสองตัวนี้ไปยืนข้างหลังนี่เป็นภาคใหม่นะแต่ตัวนี้เป็นภาคเก่าพี่ต้นก็เลยอยากจะเอาภาคเก่ามายืนโชว์ก็เป็นประมาณนี้เนาะตัวกล่องก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมพอเวลาเรายืนบนฉากเนี้ยนะครับมันสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสิ่งที่พี่ต้นชอบคืออะไรเรื่องของ texture นะครับ texture โดยส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นรถของ Chevrolet Camaro รุ่นแรกๆเลยนะพี่ต้นจำปีไม่ได้นะครับปีปีไหนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับมันเล่นลูกเล่นของเครื่องยนต์เรื่องอะไรต่างๆอย่างสวยงามนะครับด้านข้างก็จะเห็นอย่างสวยเลยเห็นไหม นะครับถ้าให้พี่เบ๋ลองมาซูมตรงนี้น้องจะเห็นตรงนี้เป็นกระจังหน้าที่ค่อนข้างสวยเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะเห็นไหมสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือการลงสีพี่ต้นชอบมากความเป็นเงาของสนิมนะครับความเป็นสีที่แบบเป็นผ่าน Battle Damage มามันค่อนข้างสวยเลยเพราะฉะนั้นพวก texture พวก appearance เนี่ยค่อนข้างกินขาดนะแต่เดี๋ยวรอลองมาดูฟังก์ชันตอนเปลี่ยนร่างกันว่ามันจะกินขาดจริงหรือเปล่าตามพี่ต้นมาเลยครับผม ว้าว แน่เดี๋ยวพี่ต้นจะลองเปลี่ยนให้ดูก่อนเนาะประเด็นสำคัญคือเราต้องเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับออกไปวางนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆว่ามันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตวางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามากางคู่มือกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะเริ่มหมุนนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับแล้วก็จะลองศึกษาไปเรื่อยๆนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ step ที่หนึ่งเขาบอกว่าให้พยายามหมุนมาข้างหลังตรงนี้ก่อนนะครับพอหมุนเสร็จเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับเราก็ปีกขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บหลังนั้นเราก็กระดกนี้ลงอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นสองทบอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอหลังนั้นเสร็จปุ๊บ step ที่สามเขาบอกว่าให้เราหมุนกลับมาอย่างนี้แล้ว ลากลางขาออกงี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดนี้ลงอย่างนี้ฟึบนะน้องๆเห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องๆแต่ประเด็นพี่ก็ยังงงๆอยู่นิดนึงว่ามันจะประกบกันยังไง ถ้าในเมื่อตูดมันไม่ชนกันเนี่ย เนี่ยครับพี่ก็พยายามลองลองประกบดูนะ ก็พยายามเรียวพยายามอีกก็ยังงงๆอยู่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อกลัวมันจะหักมากเลยครับพี่น้อง ขอลองดูก่อนนะ อ่าพอได้ตรงนี้เสร็จครับน้องๆเห็นไหมเราก็จะได้แบบนี้มานะครับแต่ตรงเนี้ยพี่ต้นยังไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาไปล็อกตรงไหนมันต้องเข้าไปในร่องตรงขาตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ไปล็อกแงบตรงนี้ไว้หรือเปล่านะครับ อ้าวปีกหลุด นะครับเนี่ยพอเวลาเราบีบข้างในข้างหนึ่งใช่ป่ะน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนครับอีกอันหนึงก็จะหลุดนะครับพอหลุดเสร็จปุ๊บก็จะแบบเริ่มมีแบบมีแบบอะไรมีปัญหาว่าเฮ้ยทำไมต้องหลุดด้วยวะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวพี่ต้นพยายามลองดูก่อนนะ นี่แล้วเราก็ทำอย่างนี้ต่อนะครับน้องๆก็พยายามกดมันหุ้มไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เนี่ย ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยมาเวลาเรายกขึ้นมาใช่ป่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้ ตัวล็อกมันอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ใช่ป่ะ ปุ๊บเราก็ค่อยๆยกมันขึ้นมาอย่างนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็กด ตัวนี้มันจะชอบหลุด คือปีกข้างหลังมันทำมาไม่ดีเลยอะนะครับน้องๆ คือจะหลุดง่ายมากนะครับ พอหลังนั้นเราก็จะกดมันลงไปอย่างนี้ ให้มันดังกึ๊บอย่างนี้เนาะ ปุ๊บพอดังกึ๊บเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย หลังนั้นเราค่อยใส่ปีกตัวนี้ก่อนนะครับ พี่ต้นก็พยายามที่จะไม่ให้มันหลุดเนี่ยแหละ แต่มันก็หลุดตลอดเลยนะครับ นะครับ ปุ๊บ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าไปล่ะ นะครับ ก็จะได้เป็นกระจกนี้เนาะ พอได้เป็นกระจกนี้เสร็จปุ๊บ เนี่ยมันจะหลุดตลอดเลยนะครับ เนี่ยเห็นนะ พี่ต้นก็งงๆอยู่นิดๆนะครับ ว่าทำไมมันถึงหลุดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพี่ต้นขอลองดูนิดนึงก่อนนะครับน้องๆ เนี่ยพี่ต้นก็ยังมีจุดเนี้ยที่มันไม่ยอมเข้าไปเว้ยน้องๆ ก็เลยแบบงงๆนิดๆว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เข้านะครับ พอมันไม่เข้าเสร็จปุ๊บคราวนี้มันเป็นปัญหาแล้ว เนี่ย ก็พยายามบีบๆกดๆให้มันเข้าไปเนาะ เนี่ย ฟึบก็จะได้เป็นอย่างเงี้ย พอได้เสร็จปุ๊บคราวเนี้ยปัญหาใหญ่เลยคือ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ล็อกเข้าไปข้างในเว้ยน้องๆ เนี่ยพอพี่ต้นกดปุ๊บมันก็จะได้ประมาณเนี้ย เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นประมาณเนี้ย ก็จะเป็นคาเมโลแบบนี้เลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะได้แบบเนี้ยคาเมโลนะครับ เฮ้ยก็ถือว่าสวยนะ แต่ประเด็นพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ พี่ต้นมีความรู้สึกว่า Studio Series ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ก็จะได้รถเป็นคาเมโลแบบเนี้ย ทืดทืนทืดทืดทืนทืดทืนนะครับ ก็ขับได้นะ แต่ล้อมันจะหมุนไม่ได้ เพราะว่าด้วยทรงของแขนเนี่ยเห็นไหม มันไปอุดอู้อยู่ข้างหลังข้างล่างเห็นไหม แล้วก็พอเวลาเราบีบเห็นไหม มันก็จะมีตัวไหนตัวหนึ่งปูดออกมานะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็มันจะไม่แน่นนิดๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นรถแบบทรงแบบปูดๆประหลาดๆหน่อย พี่ต้นก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็พยายามกดขากดอะไรลงไปนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมันไม่ลงล็อกของมันหรือเปล่าเนี่ย และตัวนี้เห็นป่ะ พอเรากดปุ๊บตัวนี้ก็หลุดออกมาอย่างนี้นะครับ พี่ต้นมีความรู้สึกว่าขาเนี่ยมันน่าจะลงผิดด้านหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวพี่ต้นขอดูก่อนนะ แต่ตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ลงอย่างนี้เนาะ แต่ในตัวนี้มันหลวมมากเลยนะครับ พี่ต้นก็ได้แค่เอาไปใส่อย่างเงี้ย แล้วก็กดมันนิดนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนร่างกันดีกว่านะครับน้องๆเนี่ยเห็นไหม นะครับ เห็นไหม Bumblebee ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าถ้ามันอยู่บนฉากจะเป็นไงบ้าง ว้าวนะครับ ฉากนี้คือฉากใช่เลย ฉากที่ชายอาราเบิร์นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะขอให้เสียงก่อน yeah Bumblebee มันจะมีเสียงฮึมๆอ่ะ แล้วก็สักพัก Optimus Prime มานะครับ แล้วก็จะบอกว่า Bumblebee transformation now เปลี่ยนร่างครับผมบัมบบัมบบัมบัมบบัมบบัมบัมบบัมบบัมบัมโอ้โหมาแบบวากเลย ถอดนี้ออกเลยแล้วกันนะครับบัมบบัมบบัมบัมบบัมนี่เราต้องดึงนี้ออกก่อนนะครับน้องๆดึงข้างๆนี้ออกก่อนนะครับ พี่ต้นว่าการเปลี่ยนร่างมันจะง่ายกว่าการที่แปลงเป็นรถอีกนะอุ้ยเห็นไหมหลุดเลยเกือบหักโอ้โหเอา my god นะครับก็ต้องค่อยๆดึงนะเห็นไหมเวลาพี่ต้นเนี่ยเห็นไหมเวลาดึงเนี้ยแล้วเราก็หักนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วเราก็ยกแขนมันขึ้นมานะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้มันจะยากตรงที่ตรงนี้แหละ ฟึบ แล้วเราก็ค่อยๆพยายามยกมันขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องดึงแขนออกมาก่อนเนาะไม่แน่ใจว่าการดึงแขนจะทำให้มันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะดึงแขนออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยดึงแขนมาอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยค่อยๆงอออกมาอย่างนี้แล้วก็พับมันลงไปตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับอย่างนี้เนาะ <coughs> I'm sorry นะครับหลังจากนั้นเราก็พยายามกดตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ให้ตัวหัวมันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้หัวมันขึ้นมาอย่างนี้ โอ้ยขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเอาลงเอาลงแล้วเอาขึ้นไม่ได้เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมหลังนั้นเราก็พยายามกดหัวขึ้นมาอย่างนี้ก็จะได้อย่างนี้ก่อนเห็นไหมครับน้องๆก็จะได้ท่อนข้างหลังก่อนหลังจากนั้นเราก็เอานี้มาใส่แล้วกันพี่ต้นมีความรู้สึกว่าไอ้ท่อนเนี้ยเห็นนะมันหลวมมากเลยอ่ะน้องๆเห็นไหม มันเหมือนกับตัวตัวล็อกมันไม่ดีเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยว้าว้าหลวมโคตรๆแล้วเราก็หมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้เอามาอย่างนี้ นะครับพอหมุนเสร็จใช่ป่ะมันก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับน้องๆเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปซ่อนข้างหลังไว้อย่างนี้พับตรงนี้ขึ้นก่อน เนี่ยพับตรงนี้ขึ้นอย่างนี้นะพับหนึ่งทบนะครับแล้วก็พับอีกทบหนึ่งเอาไปซ่อนไว้ข้างหลังนี้ เนี่ยมันจะหลุดอีกแล้วอะโอ้ my god เดี๋ยวพี่ต้นต้องขอลองดัดมันนิดนึงนะ เนี่ยมันจะแตกๆเห็นไหมมันจะมีรอยขาวเนี่ยต้องระวัง ขอบีบมันหน่อยนะครับจริงๆอ่ะใช้ไดร์เป่าจะดีกว่านะน้องๆเนี่ยนะมันหลวมมากเลยเนี่ยใส่แทบไม่ได้เลยน้องๆโอ้โหแบบ คือเซ็งมากเลย Studio Series แบบคือมันเป็นคอลเลกชันที่แบบพี่ต้นคิดว่าน่าจะเอามาเล่นได้ดีแต่กลายว่ามันไม่แจ๋วอะนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตเอาขึ้นมางี้ก่อนนะครับเนี่ยอย่างนี้แล้วก็หดเข้าไปอย่างนี้เก็บไปข้างหลังก่อนเนาะให้มันไปข้างหลังก่อนหลังนั้นเราก็บิดแขนมันลงมานะครับฟึบแล้วก็เอางออย่างนี้แล้วก็หมุนแขนนี้นะครับ แล้วก็หลังนั้นแล้วก็หมุนงี้กลับมาอย่างนี้ฮึบก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ได้หัวมาแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับเราก็จะต้องกางปีกมันลงนะครับอย่างนี้ก่อนนะ ฟึบได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูอย่างนี้ก่อนนะพอหลังนั้นเราก็เอาตัวขาลงมาสิ่งสำคัญของขาคือขามันจะยากหน่อยนึงนะครับก็คือเราจะต้องยกอันนี้ขึ้นเก็บก่อนตัวล้อตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็หลุดอีกแล้ว คือมันหลุดทุกอันเลยน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนครับ เอไม่แน่ใจนะครับตัว Studio Series พี่ต้นอาจจะไม่ได้เก็บนะบอกก่อนเลยใครที่กำลังรอนะเผื่อมีกิจกรรมดีๆนะครับงานแฟนมีตอะไรของพี่ต้นพี่ต้นอาจจะไปแจกก็ได้นะนะลองติดตามพี่ต้นดีๆนะครับ อ่ะพี่ต้นจะพยายามหมุนเก็บก่อนนะ เนี่ยครับเราก็ต้องดึงขามาอย่างนี้ ขามันจะล็อกอยู่อย่างนี้เนาะแล้วเราก็ค่อยๆหมุนมันออก มาต้องหมุนออกไปข้างๆอย่างนี้เนี่ยฟึบแล้วก็หมุนอย่างนี้เดี๋ยวพี่ต้นต้องค่อยๆหมุนเนาะเนี่ยฟึบก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะได้ขาอย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะพับตัวนี้ลง แล้วก็กดตัวนี้ฟึบให้มันลงมาอย่างนี้ เหมือนกับเราซ่อนรูปอย่างเงี้ยฟึบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฟึบเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญเลยเราจะทำไงให้มันยืนได้ใช่ไหมครับเนี่ย ฟึบเราก็เอาตรงนี้มาขาหุบเข้ามาอย่างนี้ ฟึบก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ Bumblebee Strong นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับได้ Bumblebee แล้วแต่คราวนี้เหมือนเดิมครับทำไงล่ะให้มันยืนได้น้องๆอ๋อแล้วสิ เนี่ยตอนนี้คือประเด็นหลักของพี่ต้นเลยนะครับที่พี่ต้นเมื่อกี้จัดยากๆนานๆก็เพราะมันยืนไม่ได้เนี่ยนะครับน้องๆเนี่ยไอ้ข้างหลังหลุดอีกแล้วนะครับโอ้ยนะครับเหนื่อยหน่ายจริงๆเลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน ฮึบยืนไม่ได้ครับน้องๆเห็นไหม เห็นไหมยืนไม่ได้นะครับยืนไม่ได้ ว้าวพอมันยืนเฉยๆมันสวยโคตรๆเลยน้องแต่พอมันมันแปลงร่างเนี่ยมันเจ็บจี๊ดที่หัวใจจริงๆนี่ครับผมโอ้โหมันก็คือความฟินที่แบบนี่ครับน้องๆทือดือดือทือทือดือทือทือดือทือทือ Bumblebee Let's go นี่ครับผมแน่นะก็ค่อนข้างสวยแล้วพี่ต้นก็ลองเปลี่ยนปืนดูนะปืนค่อนข้างแน่นนะแต่ที่พี่ต้นเฟลที่สุดเลยกับการที่เล่นเป็นฟังก์ชันของเขาคืออะไรรู้ไหมครับน้องๆเนี่ยปีกข้างหลังอ่ะเนี่ย ปีกตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม คือแบบมันหลวมมากอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยแบบหลวมมากพี่ต้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือคือทุกอย่างมันดีแต่ตรงนี้มันหลวมมันก็เลยแบบเฟลมากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราลองเอามาเข้าฉากกับตัวร้ายดูซิเอามาเข้าฉากกับ Autobot Jazz ซินี่พี่ต้นอยากจะลองให้น้องๆเทียบดูเห็นไหมเพื่อนเขาจะตัวเล็กกว่านะครับ เนี่ย แต่ถ้ามายืนคู่ๆกันเนี่ยมันจะสวยก็คนละแบบเนาะเห็นไหมแล้วถ้าเรามีตัวร้ายด้วยล่ะโอ้ Stinger มาแล้ว ต่อกรกัน มีดับคลิกมาอีกฟอน โอ้ my god ทู ดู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 ว้า นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนคงจะฟินกันไม่ใช่น้อยกับตัว Bumblebee เนาะตัวที่เป็น Battle Damage ตัวนี้เลยพร้อมฉากสวยๆแบบนี้ในภาคแรกนะครับผมสิ่งสำคัญเลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้พี่ต้นรีวิวในส่วนของ Studio Series หรืออยากให้พี่ต้นรีวิว Transformer ตัวไหนอีกบอกพี่ต้นได้นะครับ และพี่ต้นบอกตรงเลยนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะลองหาค่ายเวเจียง หาค่ายแบ็คแบมมามารีวิวนะครับ น้องๆคนใดสนใจลองคอมเมนต์บอกพี่ต้นหน่อยว่าอยากให้พี่ต้นรีวิวค่ายไหนของอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราต้นฮีโร่ชาแนลต้องขออนุญาตส่งทุกคนเข้านอนในวันฟินๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะของเล่นทุกชิ้นที่เราหาของเล่นทุกชิ้นที่เราเก็บนะครับมันอยู่ที่ใจน้องอยู่ที่ความคิดน้องอยู่ที่มูลค่าทรัพย์สินของน้องนะครับจะยากจะง่ายอยู่ที่การเก็บตังค์ครับผมและสิ่งสุดท้ายนี้ของเล่นทุกชิ้นคืองานอดิเรกของเรา อย่าไปแคร์คำพูดของคนนะครับที่มาว่าเราว่าเฮ้ยการเล่นของเล่นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณโตแล้วนะไม่ใช่ครับมันคืองานอดิเรกของคุณเราไม่ได้ทำให้ใครเขาไปลำบากมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับสุดท้ายนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลขอฝากทุกคนนะครับรักกันเสมอนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป I love you อย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจุ๊บบ๊ายบายฝันดีครับสวัสดีครับผม